สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรธิชา ทองหนัน ปวสสองทับหนึ่ง สาขาธุรกิจสถานพยาบาล ดิฉันก็จะออกมาพูดเกี่ยวกับมารยาทในการแต่งกายแบบเหมาะสมและไม่เหมาะสมกันค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ แบบที่หนึ่งแบบไม่เหมาะสมค่ะ
แต่งกายไม่เหมาะสม ชุดสายเดี่ยวไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับสถานที่และสถานการณ์ที่เป็นทางการหรือสถานที่ต่างๆ ที่มีผู้คนมากมาย การแต่งกายไม่สวมชุดที่ปกปิดไหล่และไม่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับเสื้อสายเดี่ยวและกางเกงขาสั้น ไม่สุภาพไม่เหมาะสม อาจเกิดอันตรายได้ ดูแล้วไม่สบายตา ไม่สุภาพ
แบบที่สองแบบเหมาะสมค่ะ
กายแบบเหมาะสม หนึ่ง ถูกกาลเทศะ ควรแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ สอง มีความเรียบร้อยและสุภาพ สาม มีความเหมาะสมกับวัย สี่ ไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นหรือกระโปรงสั้นจนเกินไป ห้า ควรใส่เสื้อผ้าที่เบาสบายชุดที่สวมใส่มีความคล่องตัว เหมาะสมกับกิจกรรม
ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ